จะหาถุงยางอยู่นะเอาตัวง่ายๆออกให้พ้นซะมัน
เอ้ยแต่สะอ่อนแท้พี่น้อง สะอ่อนสะอ่อนเป็นแต่แซ่บครับ
อืมจะปล่อยเอามันลง
แซ่บมันสีด้วย
อืม อืม
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูหนุ่มหน้าโนนอีกคือเก่าเนาะพอดีอันหนูหนุ่มหน้าโนนขับรถผ่านมาพี่น้องผ่านมาพ้อเพิ่นตึกสะดุ้งตึกสะดุ้งปลาน้อยอยู่ข้างคลองน้อยพี่น้องก็เลยว่าสิแวะไปเบิ่งหามีปลาน้อยเมื่อหมกกินพี่น้องเดี๋ยวจังไดกะสิพาพาพี่น้องไปเบิ่งว่า เพิ่นได้หลายบ่เนาะว่าสิถามสื่อเพิ่นพอได้หมกกินแลงพี่น้อง หุ่นพี่น้องเพิ่นกำลังอันพากันยกสะดุ้งพี่น้อง นั่นเห็นบ่เดี๋ยวจังใดหนูหนุ่มสิลงลงรถไปเบิ่งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิได้หลายบ่เพิ่นสิขายให้บ่โอ้ยพี่น้องข้อยอ่อนซ่อนข้อยมักเด้อหมกปลาน้อยนี่พี่น้องหมกแซ่บอีตู้แซ่บๆเนาะ ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง สิได้หลายบ่ <laughs> เอ้ยแต่สะอ่อนแท้ นั่นล่ะ เบิ่งแน่เบิ่งแน่พูน่ะแตกสวดๆอยู่ เอ
มัน้หันปลาลูกคอกหลาย
ย มีฮอดปลาลูกคอกบ่ยาย
จ้า
พากระตึกเบิดมือบ่ขายจังไดนี่แม่
ขายเป็นใส่ถุงถุงละสาว
ใส่ถุงถุงละซาวว่าติ โอ้ย
ได้ยินหมอเทพบอกไปอยู่บ้าน
ได้หลายบ่เอ
พี่นายอยู่พี่หรอกลูกที่ปลาสิขาย้ให้นะ
ย ใส่ยาย
มันยังเท่านี้เนี่ย
ว่ามันสลบบ่ล่ะบ่
บ่เลี้ยวมันถึกน้ำอยู่ อีกแม็กก็สิไปเทออกให้
อื ม
อืมเอาอยู่บ่
สิได้จักบาทเอาอยู่
จักแล้วไปสิไปเทมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาขึ้นมาก่อน
เบิ่งเพิ่นยกก่อน
มัน
คือโอ้อันเก็บอันที่ละเล็กที่ละน้อยนี่เตี้ย
ก็ตั้งที่ละ
เป็นตะมกแซ่บเนาะปลาหางแดงเนาะ
เออ มันถือหลายดิมันเจ้านี่มัน
โอ้ยังมื้อเช้านี่ได้หลายเตี้ย
อืม
อื้อน้ำมาคักเนาะ
น้ำยังหลายพวกหลายเดียวเนี่ย
ยายจะคือบ่ยกซะ
ย้ายเมียหลาย
โอ้ <laughs> พอกินแล้วบ่
คนขายได้เงินสองสามสองร้อยสามร้อยแล้ว
ปาดขายได้เงิน สองสามร้อยพะนะ พากระตึกแต่มื้อเช้านี่เตี้ย โอ้สะอ่อนสะอ่อน
สวยๆวันสามโมงนี่ล่ะ
คันเอาเมื่อนเอาเมื่อแช่ตู้เย็นไว้มันสิเฮ็ดได้บ่ฮึ
ได้อยู่
บ่เป็นหยังเฮาใส่ตู้เย็นไว้ล้างดีๆแล้วใส่
บ่ เข้าซองฟรีซเตี้ย
กล่องใส่ถุง
เอาจักบาทดีเนาะ อันมันจักบาททั้งเบิดเนี่ย มันฮอดร้อยบ่ โอ้มันเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งเด้อแม่มันสิได้จักถุง
โอ้สิได้หลายถุงอยู่ บ่ฮอดร้อยดอก
บ่บ่ฮอดดอกร้อยนะลูกหล่ะ
อืม
ใช่ล่ะ
เอา
เอาลองเฮ็ดใส่ถุงเบิ่งดูสิได้จักถุง
อืม
เอาที่ซะหมดยังให้เราห้าสิบบาทจะได้อยู่บ่นี่ไงมันหลายกว่าบ่
อันนั้นเพิ่นเพิ่นบ่ขายบ่ซั่นน่ะ
มันก็หลายกว่านี่แหละเนาะ
ขายคือกันแม่ยายนั่นเราก็ขายคือกัน
อืม
บ่
ขายอ่ะ
เดี๋ยวจะหาถุงยางอยู่นะเอาตัวง่ายๆออกให้พ้นซะมัน
เอ้ยแต่สะอ่อนแท้พี่น้อง สะอ่อนสะอ่อนเป็นแต่แซ่บคัก
อืมจะปล่อยเอามันลง
แซ่บมันสีด้วย
อืม อืม
อืมอร่อยดี
เดี๋ยว
เอาอยู่อันนี้ห้าสิบบาทเนี่ย
ขอหาบนจะได้หลายกว่าถุงนั่นอยู่บ่ตุเป็นสามถุงอยู่ดิเนาะ
อืม
อืม
อันอันนี้สิจักบาทของเจ้าน่ะ
ทันได้เบิ่งอยู่เนาะมัน
เบิ่งให้นะ สละ
หลายเติบอยู่แล้ว
จักบาทละอันนี้นะซ้ำนี่
อันนี้นะ
เศร้าบาทบ่
สามบาท สามสิบบาทซะตัวนี้
เออสามสิบบาทจ้ะแยกแยกใส่ถุงต่างหากเลยเด้อสามสิบบาทเด้อเพราะว่าเพิ่นฝากซื้ออันสามสิบบาท
จ้า จ้า
เอ้ยสะอ่อนพี่น้อง
บัง มีบ่
มีอยู่ได้หน่อยเดียว
เออ
มือมือสมัคร มือพี่น้อง
เนี่ย แล้วขายรถ เอามาเฮาตึกเอาไหม โอ้ย
สัวสิคำจะได้กินแรงอยู่ดอก
พาเอาไหม
ของกระบายสองบายสามหนึ่ง
เดี๋ยวนี้นะบ่
อุดรแม่บ้านแม่
อืม
บ้านนี่ลูกค้าข่อยเบิดบ้านนี่นี่
พี่น้อง <laughs>
เตาแก๊สก็อยู่นี่เตาอบก็อยู่นี่เครื่องปั้นก็อยู่นี่ หม้อก็อยู่นี่ซึ่งก็อยู่นี่ หม้อก็อยู่นี่
ขาก็หักแล้วหมอเอ้ย
ฮอดสามสิบแล้วบ่ สั่นก็ไว้สำนีสกอนเนาะพี่น้องเนาะพอสำนีไว้สกอนคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอาไว้สำนีสกอนเดี๋ยวนุ่มเอาป่าเมื่อแช่ตู้เย็นไว้สกอนเอาไปเฮ็ดกินแรงเนาะพี่น้องสวัสดี